เคารพประธานทั้งหมด ตรง ตามระเบียบพัก
ด้วยกิจกรรมยุวกาชาดเป็นกิจกรรมนักเรียน กิจกรรมหนึ่งที่จัดขึ้น ในกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่มุ่งให้ผู้เรียน เป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม มีระเบียบวินัย มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามสังคมไทย และมีจิตสำนึก ในการดำรง ตนให้เป็นประโยชน์ต่อสังคม โดยใช้กระบวนการระบบ หน่วย ระบบกลุ่ม ระบบหมู่ ให้มีความรู้ความเข้าใจ และเกิดทักษะในการปฏิบัติตน ตามหลักการของการกาชาดและยุวกาชาด ด้วยการมีสุขภาพ สมรรถภาพที่ดี สามารถนำความรู้ไป
ฮัลโหลฮัลโหล ยุวกาชาดกว่า ยุวกาชาดทั้งหมดขวาหันได้เลยนะคะ ในพิธีสวนสนามวันนี้นะคะนำโดยวงดุริยางค์ของโรงเรียนศรีปทุมพิทยาคาร ตามด้ ยุวกาชาดกองผสม ถือธงเฉลิมพระเกียรติ ตามด้วยหมู่ยุวกาชาดโรงเรียนศรีปทุมพิทยาคาร โดยคุณครูณฤมลเนื้ออ่อนครูชำนาญการพิเศษยุวกาชาดค่ะ ตามด้วยขบวนยุวกาชาดของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งคุณครูผู้นำยุวกาชาดคุณครูอุณานนท์สรางกูลณอยุธยา คุณครูฉัตรมณีทองศรี สวยงามมากนะคะน้องๆม หนึ่งของเรา ตามด้วยหมู่ยุวกาชาดระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองค่ะครูผู้นำยุวกาชาดคุณครูสุภัฒน์โมโมรีชาติและคุณครู จิราพรพจมนค่ะ
ตามด้วยหมู่ยุวกาชาดระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามค่ะผู้นำหมู่ยุวกาชาดได้แก่คุณครูประพิษน้อยชูและคุณครูราตรีมูลซองค่ะ ลำดับต่อไปก็จะเป็นหมู่ยุวกาชาดระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่นำโดยคุณครูลำเพียงภูแจ่มและคุณครูปราณีรัตนวารีชัยนะคะ มีคนบอกว่าคู่นี้เป็นเลขสิบนะคะ ก็สวยงามมากนะคะ ยุวกาชาดระดับม.ปลายนะคะ ซึ่งโรงเรียนของเราได้เปิดการสอนระดับม.ปลายนี้เป็นเวลาหลายปีแล้วนะคะ ตามด้วยยุวกาชาดระดับป ห้า ครูผู้นำได้แก่คุณครูอาสาแสนวงศ์ คุณครูสุนทรีกีฬาและคุณครูศิริลักษณ์วงเจริญค่ะ ระดับนี้จะเป็นแชมป์ทุกปีนะคะไม่ทราบว่าปีนี้จะอยู่ที่คณะกรรมการผู้ตัดสินค่ะ ลำดับสุดท้ายก็เป็น ยุวกาชาดระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกนะคะครูผู้นำ ได้แก่คุณครูพิพรายนามนีและคุณครูดร อัญชนาฉิมผาค่ะ ขบวนสุดท้ายเป็นอาสายุวกาชาดสังเกตที่โปโลไทจะเป็นสีแดงนะคะ ครูผู้นำได้แก่คุณครูมริวรรณผ่องแผ้วและคุณครูศรีสงกรานต์เซียวสกุลค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นขบวนสุดท้ายนะคะเป็นอาสายุวกาชาดระดับชั้นม หก นะคะ ในพิธีสวนสนาม ค่ะลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีตรวจเยี่ยมสมาชิกยุวกาชาดโรงเรียนศรีปทุมพิทยาคารขอกราบเรียนเชิญค่ะ ชาติระดับชั้นม สี่ และสอนมาดีนั่นเองค่ะ ขอกราบ